วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับกินให้ตัวแตกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่บ้านกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เรามีสิ่งที่ น่ากินมากๆ ชาบูที่บ้านกันจ้า อุ้ยมือสั่นอะเรากำลังจะจัดชุดชาบูกินนะคะ เป็นเราสองคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่อันนี้มาจากร้าน Shabu Tower นะคะอันนี้เขามี Delivery ด้วยนี่ก็คือวันนี้เราก็มาอยู่กัน1วันมากินนะคะ แล้วก็นี่น้ำจิ้มเขา แล้วก็ชอบที่มีแบบว่าพริกอะไรเงี้ยให้ด้วยนะคะ จะได้แซ่บๆ คือห่างหายจากความแซ่บไปสักพักก็เดี๋ยวไปกินกันจ้า
กระเทียม เทียมอันเดียวไหม ก็ผักอันนี้
ก่อนเลย
นะ
คนลองจิ้มน้ำจิ้มชิม รสชาติดีเลยอะน้ำจิ้มอะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาใส่แบบดำๆด้วยไหม แต่ว่าแก้วใส่แค่นี้ก่อนนะคะ ก็รสชาติดีแล้วเผ็ดดี ทุกคนตอนนี้คือกลายเป็นว่าเอาโต๊ะทำงานมานั่งกินชาบูนะคะ แล้วก็โต๊ะกินข้าววางไว้อย่างนั้น <laughs> เพราะว่าปลั๊กไฟอันนี้น่าจะใกล้กว่านะ แล้วก็ ตอนนี้กำลังรอน้ำเดือด เสียงอันเนี้ยอาจจะรบกวนไมค์ด้วยอะไม่แน่ใจว่าจะแบบได้ยินชัดกันหรือเปล่า นี่นะคะก็คือหมูมีสาม เขาเรียกสามอะไรอะสามแบบ ชึมๆนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นต่างๆ แล้วก็มีน่าจะมีผักนะ อันนั้น ผัก แต่ชอบน้ำจิ้มมากเลยอะน้ำจิ้มอร่อย ว้าว เดือดแล้วจ้า โว้ จะลองชิมคำแรกนะคะ
เป็นครับเลย
เป็นมาก2 เดือน ถึงไหม
ถึงดิตั้งแต่ไปญี่ปุ่นเนาะกี่เดือนแล้ว
2 เดือน น้ำตาจะไหล <laughs> อันนี้เพิ่มเส้นมาม่ากันเองนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวกันเลย อันนี้เป็นร้านพี่ที่รู้จักกันนะคะ ก็คืออร่อย คือไม่ต้องอวยมาก อร่อยจริงนะ ถามฮอ
อืม
ฮอไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวฮอว่า
อร่อย
เห็นไหม
ทำไม
แกชอบน้ำจิ้มชอบอะไร เองชอบอะไร
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มดีอ่ะ
น้ำซุปก็ดี
เออ น้ำซุปก็ดี ว้าว ดูจ้า เซตที่แก้วกินนะคะ นี่เขาชื่อเซตว่าแก๊งลูกหมูนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะมีโทรสั่ง แล้วก็มีไลน์แมนส่ง จิ้มน้ำจิ้มจ้า จิ้มแบบเยอะๆเลยอะ
มื้อนี้เป็นมื้อที่ พิเศษที่สุดเลย
<laughs> ในรอบ2 เดือน เริ่มรู้สึกได้ถึงพลังงานความแซ่บนะคะ
สดน้ำเลย
ก็กินปลานะคะ มีปลาด้วย เย่ อันนี้ปลานะคะ
โอ้โห ร้อนเลยปลา
ร้อนจริงร้อน
ทำงี้ เออเอาออกมา
ตาไหล ตาไหลจริงร้อน
แบบแตกเด็กนะเนี่ยจะดี
ทำไมมันปนกับเส้นมาม่า ชอบหมูอันนี้ที่สุดนะคะ อร่อย
อืม
เนี่ยนางจะบางๆ แล้วก็แผ่นคือ ยิ่งใหญ่ เป่าหน่อย ความอร่อยขึ้นตา จริงๆแล้วเยอะมากอ่ะ นี่ยังเหลืออีกนะคะ น่าจะเหลืออีกหนึ่งชุด
อย่างละชั้น
เขาจะแบบใส่เป็นชั้นๆมา กำลังดีเลย2คนนี่คือน่าจะได้ทั้งวัน ตอนนี้นะคะเราก็กินเสร็จแล้วสำหรับกินให้ตัวแตก EP นี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ ได้อะไรกัน เพราะว่าหลายๆคนนะชอบบอกว่าเมื่อไหร่จะกินเมื่อไหร่จะกินสักทีอะไรเงี้ยรอมานานแล้ว ก็จะมาติดๆกันเรื่อยๆนะคะ ถ้าหาอะไรมากินได้ ถ้าไม่กินอะไรซ้ำๆเดิมๆเนี่ยก็จะมาเปิดคลิปแล้วกันเนาะ สภาพก็แบบจะเรียวหน่อยเวลาอยู่บ้าน วันนี้ก็ขอตัวลากันไปเท่านี้ มีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปเลย อยากให้กินอะไร แต่ว่าบางอย่างอาจจะหายากหน่อยช่วงนี้นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Flowers today, instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms.